เออ
หนูบังปะ
ไม่คือสั่งไรเดอร์ต้อง
หน้าแล้วอ่ะ
ไม่พรุ่งนี้มีงานไหม
ว่ามัน
เอาเดิมเอาเดิม
ที่โทรหาเขาเช็คได้บอกถ้ามันเล่นกับพี่ผมก็ไม่เห็นด้วยหรอก
เลยนะ เรื่องอะไรอ่ะ
ไม่เขาบอกเขาว่าพี่เขา
เองและก็ทาง ด้วยเชื่อว่าประชาชนต้องเฝ้ารอและก็รอติดตามตั้งแต่เมื่อวานผู้ชมให้ความสนใจมากพอสมควรสำหรับคดีนี้นะคะ
ว่าสายไฟกับท่อแก๊สอ่ะ
เฮ้ย
มันคนอยู่กึ่งกลางสภาเพราะว่าทำให้พนักงานสองฝั่งเดินมาใกล้จุดกึ่งกลาง
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ที่มาชมการไลฟ์สดนะคะ ผ่านช่อง INNNEWS Channel ข่าว INN ค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะ เราอยู่กันที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ ค่ะ ซึ่งขณะ รัฐบาลนะคะ ค่ะ ซึ่งขณะ รัฐบาลนะคะ หรือว่าเสียง เปล่าไม่มีอัน
ก็ถูกกว่าร้านเดิมนะ
เพราะร้านเดิม 50
ร้านเดิม
อะไรเนี่ยแพง
สภาหัวมาแล้วนะ
เอาไม่ได้แพงนะเขาขายถูกเลยนะ
โอ้แม่งกล่องละ50
50แพง
แล้วมีร้านใหม่มา
ค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งขณะนี้นะคะ เราอยู่กันที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ
ไอ้นี่35กล่องใหญ่เลย แล้วมันถูกมันแพงมาก
ค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งขณะนี้นะคะ เราอยู่กันที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ
ไม่แต่ก็ไอ้กล่องคุณไม่แพงกว่า95เลยน่ะ95น่ะ100 125
ไม่
ราคานี้
ค่ะโดยขณะนี้นะคะเราก็ยังคงรอนะคะในส่วนของทางนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีค่ะ ค่ะโดยขณะนี้นะคะเราก็ยังคงรอนะคะในส่วนของทางนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ค่ะ ตอนนี้นะคะทางนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะกำลังเดินทางมาแล้วนะคะ ทางมาแล้วนะคะ
ใจพี่อ้วน
ระวังระวัง เนี่ยถ่ายรูปไหมครับ
คำสุดท้ายที่มีการพูดถึงคำว่าขี้ คำสุดท้ายที่มีการพูดในวงคือคำว่าขี้ของพี่นุ๊กแต่ผมก็เงียบ
ดูนะ เมื่อวานนี้ใครเตะสายวะ
ใครอ่ะไม่แม่คนของเข้ามาติดต่อ คนใน อ้าวคุณในนี้เหรอ ขอโทษที อะไรคือข้อเท็จจริง เขามาตาม
สวัสดีชาวลูกเพจลุง
150
ไม่มีลิมิตชีวิตกันเลย
เปิดทางด้วยครับเปิดทางด้วยครับ
ว่าไงครับ เอา
เกี่ยววางยา เกี่ยววางยา
งาน พี่ปุ้ยไม่ให้เหรอ
ไม่มั่นใจเลย พอเตะปั๊บเลยไม่มั่นใจ ครับ
เรื่องการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุปะทะที่ไม่ตกไม่เป็นไปตาม
มันไม่สมเหตุสมผลนะคะมันน้อยมาก73 บาท3 บาทอย่างเงี้ย
คืออะไรนี่พูดถึงอะไร
คือค่าเยียวยาค่ะคืออย่างที่ศรีสะเกษอำเภอกันทรลักษ์เนี่ยสังกะสีทะลุ เขาคือชาวบ้านเขามองว่าในเมื่อมันทะลุเนี่ยมันซ่อมยากก็ควรจะเปลี่ยนเป็นแผ่นแต่เขาให้ค่าซ่อม73 บาท
อ๋อก็นี่ก็เป็นจุดเล็กๆเดี๋ยวขอเขาให้พิจารณาแก้ปัญหาได้ ว่าจริงๆมันมีกฎระเบียบเราก็พยายามขณะนี้เราพยายามจะฝากกฎระเบียบอยู่แล้วด้วยการมีมติใหม่ๆขึ้นมานะครับ ก็ผมทราบว่าเมื่อคืนผมมอบให้มท.2คือรัฐมนตรีอิ่ม ไปประชุมร่วมกับสำนักงบประมาณกฤษฎีกา แล้วก็กรมบัญชีกลางนะครับทุกส่วนที่เกี่ยวข้อง คือส่วนใหญ่เขาต้องเริ่มต้นที่กฎระเบียบก่อนเวลานี้จริงๆถ้าเดี๋ยวเพิ่งไปดูเรื่องสังกะสี73ตังค์73บาทเลยผมว่าขณะนี้เรากำลังเพิ่มขั้นตอนต่างๆทุกอย่างขณะนี้ที่จ่ายเนี่ยคือการจ่ายตามระเบียบข้อบังคับเดิม
เบื้องต้น
และขณะนี้เราก็ได้เริ่มหลายส่วนแล้วเมื่อคืนก็ไปคุยผมก็ให้นโยบายไปแล้วไปคุยก็คือว่าอะไรที่ดูแล้วสามารถเพิ่มให้ได้ แล้วก็ให้มันชัดเจนว่าเนี่ยมันเป็นการเกิดเหตุจากนอกประเทศซึ่งเป็นการมีการปะทะกันรุนแรงและเกิดเสีย <coughs> ชีวิตหรือเสียสินทรัพย์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นการแก้ตรงนี้พิเศษกว่าที่อื่นแล้วและกำลังทำแต่เดิมเนี่ยมันมีระเบียบยังไงมันก็ต้องทำตามระเบียบไม่ทำตามระเบียบเราก็ไม่มีสิทธิ์ถึงแม้จะมีอำนาจยังไงก็ตามนะครับเพราะนั้นก็ผมเชื่อว่าที่ทำมานี่ดีกับทุกรัฐบาลทุกสมัยที่ทำนะครับเพราะนั้น เรื่องนี้ยังเป็นเรื่องไม่ใหญ่หรอกครับเรื่องเล็กแต่ว่าเดี๋ยวดูว่าส่วนใหญ่ๆที่จะดูแลให้ นะครับก็ยังจะต้องจ่ายเป็นหลายร้อยหลายพันเป็นพันล้านที่จะต้องจ่าย เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องคำนึงแล้วก็ต้องดูแลตามกฎระเบียบแล้วก็ดูความเป็นพิเศษแล้วก็ต้องคำนึงถึงว่ามันจะเกิดขึ้นต่อไปจากที่ไหน มีความแตกต่างกันยังไงเป็นเรื่องหลายอย่างที่ต้องคิดนะผมว่านั่นไม่ใช่ประเด็นนะครับไม่ต้องไปคิดเรื่องนั้น
ในเรื่องของการประชุมที่สระแก้วค่ะ
ครับ
ก็คือข้อเรียกร้องของไทยคือยื่นเงื่อนไขไป3ข้อแต่ทางเพิ่มอีก3ข้อค่ะต้องเก็บกู้ระเบิดทั้งในเรื่องของ
เพิ่มอีก 3ข้อ สแกมเมอร์
สแกมเมอร์จากการสแกมเมอร์และอะไรในอีกข้อหนึ่ง
การ เอาคนที่เคยล้ำเขตแดนออกไปจากนอกพื้นที่สระแก้ว
ผลักดันออกไปอะค่ะตรงนี้แนวโน้มว่ากัมพูชาเขาจะรับไหมคะมันจะทำให้การประชุมมันราบรื่นไหม
ไม่เดาครับเดี๋ยวให้เขาคุยกันไม่ต้องเดา
จากเมื่อคืนนี้ที่ในระดับเจ้าหน้าที่เขามีการรายงานกลับมาอย่างคะว่าแนวโน้มอะค่ะ
ก็เขาคุยกันในรายละเอียดก็ RBC เนี่ยเป็นเรื่องของแม่ทัพคุยกัน เมื่อคืนนี้มันเป็นระดับ
เจ้าหน้าที่
เลขาที่เตรียมการนะครับไม่มีอะไรที่น่ากังวลก็จะนัด ตีหนึ่งจะนัดเที่ยงคืนจะนัด4 โมงได้ทั้งนั้นอยู่ที่ความพร้อมของแต่ละฝ่าย อันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเตรียม นะครับแล้ววันต่อไปที่จะเป็นวันประชุมจริงเนี่ยก็เดี๋ยวให้แม่ทัพก็คุยกันอย่าไปเดาเลย เราก็มีเหตุผลของเราที่จะเสนอว่ามันเป็นความจำเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นอีก3ข้อที่เสนอไปก็เป็นเงื่อนไขที่คิดว่ามันเป็นปัญหาและเป็นประโยชน์กับเราถ้าสามารถทำได้ นะครับ แล้วก็เป็นไม่ใช่แค่ว่าเรามาคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อเราอย่างเดียว มันเป็นความเหมาะสมถูกต้องที่เราควรจะต้องเสนอ ประเด็นให้ได้พิจารณากันนะครับ ก็รอให้เขาคุยกันก่อน เรื่องเขตแดนก็โดยความเป็นจริงก็ต้องเตรียมใจไว้ว่า มัน ไม่ได้จบง่ายๆ ในโลกนี้ยังไม่เคยมีอันไหนที่จบง่ายนะครับ ก็ต้องว่ากันไปหรือหาทางออกที่จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ของทุกๆฝ่ายเพื่อไม่ให้กระทบกระเทือนอธิปไตยของแต่ละประเทศ นะครับ อันนี้ก็หรือจะใช้ประโยชน์ร่วมกันยังไง อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละประเทศเขาไปดูกัน
แต่การที่ฝ่ายกัมพูชา
อย่าเพิ่งไปคิด ว่ามันจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ และคืออย่าไปคิดว่ามันต้องจบเร็ว
แต่การที่เมื่อวานฝ่ายกัมพูชาเขามาประชุมไม่ตรงตามเวลาแล้วเนี่ยตรงนี้มัน
บอกไปแล้วไงฮะว่าเป็นเวลานัดหมายที่เขานัดกันตรงกัน เวลาเรานัดหรือเขานัดเนี่ยถ้าเกิดมันมีอะไรที่ขัดข้องก็รอกันนะครับ มันไม่ใช่เรื่องว่าเกี่ยงนู่นเกี่ยงนี้ ถ้าเขายังไม่จบมาเขาก็คุยไม่ได้นะครับ อย่าไป จับจุดเล็กจุดน้อยนะครับ เอาเรื่องใหญ่ ๆ นะครับ
ท่านรองครับที่สภาก็คุยกันเรื่อง MOU 4344ท่าทีของรัฐบาล ตอนนี้เป็นยังไงเรื่องท่าที
MOU 4344เนี่ยอย่าเพิ่งไปตัดสินใจอะไรเลยนะครับรัฐบาลไม่มีอะไรที่แอบแฝงที่อยากจะทำให้มันเป็นปัญหานะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องไปคุยแล้วก็ เฉพาะคนที่มีปัญหาเนี่ยมาคุยได้ว่า ผลอะไรมันเป็นยังไงนะครับ มันเป็นเรื่องที่พูดไปมันก็พูดต่อสาธารณะเขาก็รู้เราหมดนะครับ อันนี้อะไรเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์แค่ไหนเนี่ยมีเรื่องที่ต้องคุยกันนะครับผมอยากให้มาขอมาเจอแล้วก็คุยเท่านั้นเอง แล้วก็คุยกับกระทรวงต่างประเทศก็ได้คุยใครได้ ไม่ใช่ผลประโยชน์ของตัว นายกรัฐมนตรีผลประโยชน์ของผมหรือผลประโยชน์ของใคร เป็นเรื่องที่เราดูแลประโยชน์ของประเทศชาติอยู่แล้ว นี่คือจุดยืนที่มั่นคงนะครับ ที่จะไม่ยอมเสียอธิปไตยและผลประโยชน์ของประเทศชาติไป เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ ที่เราถามกันหรือเรามีปัญหาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการที่จะต้อง ยุ่งกับหลายฝ่าย ต้องเกี่ยวข้องกับกฎหมายระหว่างประเทศ ต้องเกี่ยวข้องกับผลที่จะเกิดขึ้นนะครับ ทุกคำถามที่ท่านถามมาหลายเรื่องเนี่ยก็บอกได้เพียงว่าเราจะทำให้ดีที่สุดนะครับ เหมือนอย่างว่าที่เมื่อวานถามทำไมไม่ไปฟ้อง อะไรคุณฟังอาจารย์วีรพัฒน์นั่นก็มีมุมมองใช่ไหมฮะก็มันมีมุมมองที่มากกว่านั้น ไม่ใช่มุมมองที่จะมาเอานู่นเอานี้อย่างเดียวนะครับ อยากให้สื่อ ลองพิจารณาดูแล้วก็ศึกษาดูว่าอะไรที่มันเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์พูดไปแล้วบางทีมันก็เป็นปัญหา กับประเทศ
คือไม่ควรมาพูดว่าให้ยกเลิกถือธงยกเลิกใช่ไหมควรมาคุยกันรัฐบาล
ไม่ก็พูดแล้วดีแล้วก็พูดแล้วแล้วก็ตระหนักแล้วถ้าอยากรู้รายละเอียดที่ลึกเนี่ยไม่ใช่มาถามตามผ่านหน้าสื่อ ไปคุยกับองค์กรที่เกี่ยวข้องหรือคนที่เกี่ยวข้อง
เป็นคุณรังสิมันเสนอให้ตั้งกรรมาธิการ
อะไรนะ
เป็นคุณรังสิมันเสนอให้ตั้งกรรมาธิการ พิจารณาเรื่องนี้
ก็เป็นเรื่องสภาเป็นเรื่องสภาไปว่ากัน
แต่จุดยืนของรัฐบาลนี่คือเรายืนยันว่า
เราก็บริหารของเราตามหลักการที่เราคิดว่าได้ประโยชน์สูงสุดกับประเทศก็เป็นเรื่องสภาอย่าเอาสภามาถามผม <laughs> ผมตอบแทนไม่ได้
แต่เมื่อวานฮะเหมือนกับว่าทางสภาก็ปิดก่อนที่จะมีการพิจารณาเรื่อง MOU เนี่ยฮะ
ก็เมื่อเช้าคุณ ชัยยาก็ชี้แจงสื่อไปแล้วเนี่ยฮะว่ามันไม่มีวาระเขาก็ว่าตามวาระสภาอยู่ๆไม่ใช่ใคร รองประธานประธานนึกอยากจะใส่วาระอะไรที่ไม่มีวาระก็ไปทำได้นะครับอันนี้ก็ว่าไปตามกฎเกณฑ์ ไม่ได้มีอะไรแปลกอย่าไปสงสัยอะไรมากนะครับ
อย่างเมื่อวานนะที่นายกไปให้การคดีคลิปเสียงครับท่านรองได้มีโอกาสพูดคุยกับนายกหลังจากให้การบ้างไหมครับ
ยังไม่ได้คุยเลยครับเพราะว่าเมื่อคืนผมก็ดึกนะครับแล้วก็เช้าก็เนี่ยก็ ตื่นสายหน่อยเพราะว่านัด เช้ามาเกือบทั้งอาทิตย์หลายอาทิตย์แล้ว
ท่านรองครับคดีคุณทักษิณนี่จะมีผลบวกเลยรัฐบาลวันนี้ยกฟ้อง
ไม่เพิ่งได้ทราบตะกี้ว่า112ก็พ้นไปแล้วเขายกฟ้องว่าไม่มีข้อมูลที่เป็นจริง ที่จะไปพิจารณาได้ก็ถือว่าเป็นข้อยุติ
ตรงนี้มันจะเป็น
ก็เป็นแค่เรื่องหนึ่งที่ได้ตัดสินใจไปอย่าเอาไปผูกกับคนอื่นมันไม่เกี่ยวกัน
แปลว่ามัน
คดีของศาลพิจารณาก็ศาลพิจารณาเป็นเรื่องๆไปอย่าไปผูกเพราะว่า มันเดี๋ยวไปละเมิดอำนาจศาลได้
อย่าสัญญาณการเมืองอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่มีสัญญาณการเมืองครับก็เป็นความเป็นจริงที่ศาลพิจารณาตามความเหมาะสม
แบบนี้ฮะทำให้ขวัญกำลังใจสมาชิกพรรคเพื่อไทยดีขึ้นไหมครับ
<laughs> ขวัญกำลังใจสมาชิกพรรคเพื่อไทยดีมาตลอดครับเพราะเรามั่นใจในสิ่งที่เราทำว่าเราไม่ได้มีอะไรที่ผิดกฎหมายโอเคนะฮะถ้าไม่มีอะไรผมไปละ
ตอนนี้พี่เราขออีกครั้งหนึ่งว่า
เอาประเด็นจริงๆอย่ามาถามรายละเอียดแบบเป็นเรื่องจุกจิก เอาเรื่องหลักๆครับอยากจะตอบเรื่องหลักๆ
ณตอนนี้เรื่องคดีความต่างๆที่ว่ามาครับรัฐบาลยังมั่นใจว่าจะอยู่ครบวาระยาวไหมครับ
เรามั่นใจว่าเราบริสุทธิ์ใจพวกเราตั้งใจบริหารประเทศตั้งใจทำประโยชน์ให้กับประเทศชาตินะครับเพราะนั้นในเมื่อเรารับอาสามาแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างนี้อย่างดีที่สุดอะไรที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาเป็นคดีความก็ว่าไปตามกระบวนการทางกฎหมายไม่ได้มีผลอะไรต่อเราเพราะเราก็รู้ว่า ศาลท่านใช้ดุลพินิจพิจารณาตามความยุติธรรมอย่างเหมาะสมอยู่แล้วโอเคนะครับ
ครับขอบคุณครับ
นะครับ
ลองต่อไปให้สัมภาษณ์วันละรอบจริงไหม ต่อไปให้สัมภาษณ์วันละรอบจริงไหมจะได้รู้จะได้กลับบ้านครับ
อ๋อไม่เป็นไรท่านไม่อยากสัมภาษณ์ผมก็ไม่เป็นไร
เอาไม่ใช่ครับจะได้รู้เห็นมีข่าวว่าไป
ก็ควรจะมี ผมพูดทั้งวันแล้วถามคำถามเดิมมันก็ไม่เหมาะสม แต่ถ้าเป็นคำถามใหม่แล้วเป็นเรื่องสำคัญเนี่ยถามได้ทุกเวลาครับ วันนี้
จะได้เป็น
วันหนึ่ง10
ข่าว
รอบก็ได้
ครับ
นี่กลับกี่โมงครับ
คำถามใหม่
เราเอาเรื่องอะไรดี
แสดงว่า
พี่
ไม่เกินตีหนึ่งโทรหาไม่ได้นะ
ผมไม่เอาหนูเอาเรื่องกระสังกะสีไอ้ชดเชยใช่ไหม
เดี๋ยวตอบ เอามา
อ้าว RBC ไม่มีเหรอ
มีเรื่องอะไร
ว่าไม่เอาเรื่องมหาดไทยนะที่เราถามอ่ะ เฮ้ย ไม่แต่พี่
มาเร็วคุณแม่
หากล้อง
ค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะคะทางนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนค่ะในประเด็นสำคัญในหลายเรื่องนะคะคุณผู้ชมซึ่งวันนี้นะคะก็มีเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นการประชุม RBC นะคะที่มีการจัดขึ้นที่จังหวัดสระแก้วนะคะโดยมีไทยเป็นเจ้าภาพค่ะซึ่งทางคุณภูมิธรรมก็บอกว่ายังไม่อยากที่จะพูดอะไรไปตอนนี้นะคะให้ทั้งสองฝ่ายค่ะทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชาได้มีการพูดคุยเจรจากันก่อนนะคะรวมไปถึงในพื้นที่เขตแดนเนี่ยทางคุณภูมิธรรมก็บอกว่าไม่มีที่ใดในโลกนะคะที่จะมีการพูดคุยกันจบภายในไม่กี่วันซึ่งทุกอย่างมันก็จะต้องมีการใช้เวลานะคะในการพูดคุยเจรจากันส่วนเรื่องของคดีความของนายกรัฐมนตรีที่เมื่อวานนี้นะคะได้มีการไปที่ศาลรัฐธรรมนูญที่ศาลรัฐธรรมนูญมีการนัดไต่สวนเกี่ยวกับเรื่องของคดี คลิปเสียงการสนทนากับสมเด็จฮุนเซนนั้นนะคะก็ จนถึงตอนนี้นะคะก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกับทางนายกรัฐมนตรีเลยแล้วก็ยังบอกด้วยนะคะว่าวันนี้ตนเองเข้าสายเพราะว่ามีการตื่นสายหน่อยเพราะว่า ตลอดที่ผ่านมามีงานเช้ามาตลอดนะคะก็เลยวันนี้ก็เลยยังไม่ได้มีการพูดคุยกับทางนายกรัฐมนตรีเลยส่วนเรื่องของคดีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่วันนี้นะคะศาลมีการยกคำร้องนะคะในคดี112นั้นนะคะก็ ถือว่า เป็นไปตามกระบวนการนะคะที่มีการเข้าสู่กระบวนการ แล้วก็ไม่อยากให้สื่อเนี่ยเข้านำเรื่องต่างๆนะคะไปผูกโยงกับสัญญาณทางการเมืองและทางคุณภูมิธรรมก็ยังบอกด้วยว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราก็มีขวัญกำลังใจที่ดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีความมั่นใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของเสถียรภาพของรัฐบาลด้วย ซึ่งเราเข้ามาในตรงนี้นะคะก็ หวังเพื่อที่จะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดอะไรที่เป็นปัญหานะคะก็เข้าสู่กระบวนการเพราะรู้ว่า ศาลน่ะมีการใช้ดุลพินิจแล้วก็มีการพิจารณาด้วยความเป็นธรรมอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางคุณภูมิธรรมนะคะได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประเด็นคร่าวๆค่ะคุณผู้ชมสำหรับการให้สัมภาษณ์จากทางคุณภูมิธรรมนะคะที่ได้มีการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนแต่ในส่วนของคดีของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ยังมีหนึ่งคดีนะคะที่ต้องติดตามดูก็คือเกี่ยวกับเรื่องของคดีชั้น 14 ที่หลังจากนี้นะคะเราก็ต้องดูว่าทิศทางหลังจากนี้ทั้งในส่วนของพรรคเองทั้งในส่วนของรัฐบาลเองจะเป็นอย่างไรต่อไปด้วย
ในเวลาอันรวดเร็วนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็อย่าไปคิดว่ามันจะจบอย่างเร็วด้วย โดยในส่วนของ MOU 43 และ MOU 44 ที่ใน อาคารรัฐสภาที่รัฐสภาเองไม่ว่าจะเป็นบรรดาสสหรือว่ามวลชนที่เขามีการไปกดดันให้มีการยกเลิก MOU สองฉบับนี้เนี่ยในเรื่องนี้ทางคุณภูมิธรรมเองบอกว่าไม่ได้มีอะไรแอบแฝงนะคะที่จะทำอะไรเป็นปัญหาอะไรก็เป็นประโยชน์น้อยแค่ไหนก็ให้มา
ค่ะโดยในส่วนของคดีของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นนะคะทางศาลอาญา
ซึ่งส่วนเรื่องของ
ได้นัดฟังคำพิพากษานะคะในคดีดูหมิ่นสถาบันหมายเลขดำนะคะที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญา 8 เป็นโจทก์ฟ้องนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นจำเลยในความผิดฐานดูหมิ่นสถาบันตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ความผิดที่เกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ 2560 กรณีเมื่อปี 2558 นายทักษิณค่ะได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อทีวีประเทศเกาหลีมีการพาดพิงดูหมิ่นสถาบันจำเลยให้การปฏิเสธและได้รับการประกันตัวที่ผ่านมานะคะศาลก็ได้มีการสืบพยานโจทก์และจำเลยโดยมีนาย วิญญัตินะคะชาติมาตรีทนายความของนายทักษิณนะคะนำพยานเข้าสืบหักล้างพยานหลักฐานโจทก์รวม3ปากนะคะคือนายทักษิณชินวัตรนายวิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรีและนายธงทองจันทรังสุขนะคะอดีตปลัดกระทรวงยุติธรรมเข้าเบิกความค่ะและล่าสุดนะคะเมื่อเวลา 10:40 น.ค่ะก็มีรายงานนะคะว่าศาลสั่งยกฟ้องนายทักษิณชินวัตรในคดี 112 ค่ะ
สื่อมวลชนด้วยนะคะ คืออย่าง